วิธีรับมือสงครามงานด่วนให้อยู่หมัด เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเคยเจอปัญหางานด่วนกันอยู่บ่อย ๆ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ใช่ไหม คลิปนี้มีวิธีง่าย ๆ แค่วิธีเดียว นั่นก็คือต้องมี HP Pavilion Plus 14 เครื่องนี้รับรองเอาอยู่
เป็นแล็ปท็อปดีไซน์พรีเมียม
บางเบาพกพาง่าย เอาติดตัวไปได้ทุกที่ทุกเวลา งานด่วนแค่ไหน ก็เปิดใช้งานได้ตลอด แถมยังมาพร้อม Windows 11 Home ที่รองรับการทำงานแบบ Multitasking หลาย ๆ หน้าต่างพร้อมกัน ประมวลผลด้วย CPU Intel Core Ultra 5 Processor 125H เร่งการประมวลผลโปรแกรมที่มี AI ให้สามารถ generate งานได้เร็วขึ้น งานเสร็จทันใจแน่นอน ที่สำคัญยังรองรับ Microsoft Copilot ผู้ช่วย AI ที่จะทำให้การทำงานเป็นเรื่องง่าย เพียงแค่พิมพ์คำสั่งลงไป อยากให้ Copilot ช่วยทำอะไรบอกได้เลย ทำงานเสร็จก็ผ่อนคลายด้วยการดูซีรีส์เรื่องโปรดแบบฟิน ๆ เห็นไหมจบปัญหางานด่วนไปซื้อได้เลยที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา เพียงแจ้งโค้ด BNINTAI รับส่วนลดทันที 2,000 บาท พร้อมซื้อ Microsoft 365 ในราคาเพียง 1,890 บาท และรับของแถมพิเศษอีกมากมาย นำเครื่องเก่ามาแลกเป็นส่วนลดเพื่อซื้อเครื่องใหม่กับบริการ Trade in Plus นำมาเทรดได้สูงสุด 3 เครื่อง ไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนได้ทุกอาชีพสูงสุด 48 เดือน รู้แล้วแชร์ต่อด้วยนะทุกคน